สวัสดีจ้าวันนี้มากินหอยหอยสดๆเลยสั่งเข้ามา หอยบ่แม่นแช่แข็งเด้อหอยเก็บมาจากทางใต้เยตบอยประมาณนี้นะจ๊ะ สดๆแต่แกะให้เบิ่ง น้ำจิ้มตำเองจ้ะน้ำจิ้มตำเอง นี่ปากมันแลบๆออกมาอยู่นี่ เห็นว่ามันแลบๆแสดงว่ามันสด แกะให้เบิ่งก่อนตัวนึง นางรมก็มีจ้ะ อยากกินมันบ่แพงบ่แพงบ่แพง โอ้คือจังแกะยากตัวนี้หึ ปากแลบทุกตัว โอ้ยแกะยากแกะซ่า ตัวนี้ก็จังแกะยากเล็บบ่มี กว่าสิได้กินบ่ค่อยแกะ พี่น้องเอ๋ย เล็บบ่มีโอ้ยมันแกะจังไดนี่หือ เป็นหยังบ่อ้าหือ ปกติแกะง่ายๆเด้หอยแครง สิแกะให้พี่น้องเบิ่ง เล็บไม่มีเลยอ่ะแกะไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แดงเป็ดๆเห็นบ่นี่ แดงเลยสดๆเลย หยุดหยุดหยุดจะสร้างมันเดี๋ยวเสร็จเอาที่หลัง พี่จะมากิน มันสดหลายจ้ะเก็บมาเข้ามาส่งให้โลดจ้ะ นะคะ โอ้ยคนรักกินปอเปี๊ยะฉันเบิด ปอเปี๊ยะสดนี่จ้ะ ปอเปี๊ยะสดน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มหวานนี่คู่กันนี่ น้ำจิ้มถั่วหวานนี่คู่กัน บ่เห็นหรอกจ้ะ ถ้วยฉันบ่ได้พัฒนาถ้วยฉันบ่ได้ใส อ่ะกินหอยแครงก่อนเนาะ สดๆนี่ จากทะเล หอยแครงสดจากสุดน้ำหยดติ๊งๆจากทะเลป๊าด หวานหวาน อร่อยมากเลยหอยแครง ชื่นใจมันสดหวาน หอยนางรมใหญ่ๆ หอยนางรมใหญ่ๆ ใหญ่เอาโพดเอาเหลือบีบน้ำมะนาวใส่ แล้วก็บีบตบท้ายอีก ใส่น้ำพริกเผา พริกเผากระเทียมเจียว บักกะถินบ่มีแล้วจ้ะต่างแดน ต่างแดนบ่มีบักกะถิน <laughs> มีอยู่เขาขายเป็นแบบว่าเป็นบางช่วง โอ้ยเบิ่งบักใหญ่ โอ้ยบักหอยข่อยจะกินจั่งใดคำหนึ่งเอ้ยข่อยตัดเอาเด้อ วันไนครีม โอ้ บิ๊กมันนี่เป็นหรอก <laughs> หวานจ่อยๆ ต้องมีมีดตัดเองจ้ะ เรื่องบักตูนนี่โอ้ยเบิ่งบักตูนนี่ บักง่าบักไง บักง่าบักไง กินบ่ไหวแล้วเด้อ บักง่าบักไง ถึงยังเนาะถึงโทรหาเด้อ เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์สภา โอ้น้ำพริกเผา ใส่เข้าไปน้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดแดงๆ คำนี้ต้องตักสองคำแล้วตัวนี้ตักสองคำ คำเดียวหลอดบ่เนาะลองเบิ่งก่อนว้ายบ่หลอดดอก หลอดบ่หลอดบ่ มือมีแต่หอย หวานจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย หอยแครงคือบ่ อาริโอ นี่แต่ตื่นตาดมา จิ้ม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 มึง แซ่บแท้ กินบ่แม่นก็แซ่ตู้เย็นไว้บ่แม่นซองฟิตเด้อซองธรรมดากินได้ต่อ อ่ะป้อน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  จิ้มซีฟู้ดแดงๆป้อนป้อน โอ้ยแซ่บ <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ปอเปี๊ยะสด เขาห่อมาให้จิ้ม สองน้ำจิ้ม ถึงจะเข้ากัน แซ่บ กินแล้วมันเพลิน เรื่องนี่สุก สุก อันนี้สุกๆ แน่ แต่หวาน ลวกแล้วน็อกน้ำเย็นโลด กลิ่นทะเลยังมีอยู่ กลิ่นทะเลยังมีอยู่ กลิ่นทะเล กินสิพี่น้อง กินห้าหกโตก็อิ่มแล้ว โตมันหนัก ใหญ่ อ้วน อ้วนตะปูตะแปะอยู่เบิ่ง อ้วนตะปูตะแปะอยู่นี่ แล้วมันจะตัวนะ ก็จะลาไปก่อน มันตัวนี้ยาวๆ มันนั่งร่มอย่างจังซี่วะ สดมากเลย สด สดเอาโพดเอาเหลือ ข้อยกินตัวน้อย โซ่เจ้าดีกว่า ข้อยบ่กินตัวใหญ่ ข้อยกินตัวน้อยๆ สดใส ถึงยังแล้วนะผ้า ถึงยังแล้วเนาะ คุณเธอ เดี๋ยวได้ผักกระถิน บางเทื่อมันก็มีขาย บางเทื่อก็บ่มีจ้ะ เมืองนอก ต่างแดน แรงงานพม่า อือหือ แซ่บ ไปดิไม่เอาเหรอ สดสด สดจากธรรมชาติ ใส่อีกน้ำพริกเผาลงไปยิ่งหวาน จ่อยๆ หวานกระเทียมเจียวบ่ หรือหวานน้ำพริกเผา จังหวานจ่อยๆ ปากข่อยจะเป็นบ่ยาว <laughs> ข่อยฮ้องมัน หวานหวาน หอมหอม ไปกินผู้เดียวหมดหรอกจ้ะ กินพ่อยหายอยาก เบิ่งแกะ แกะมา เนื้อมันแดงสดอวบ หอยธรรมชาติ หอยธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติก็แค่ ความเค็มของทะเลมีเลย เก็บมาเอามาส่ง บ่ได้แช่น้ำ เอาเกลือมันออกเนาะ มันจะมีความเค็มหน่อยๆ แดงเป็ดจะว่า ตัวน้อยๆ ก็แดงเลย สดๆ อีพ่ออีแม่เอ๋ย แซ่บ แค่นี้เด้อพี่น้อง ป้องปาย แค่นี้จ้ะ บ๊ายบาย